สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับพี่ LUKKY อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ LUKKY ก็เล่นเกมกับพี่คนนั้นอยู่ดีๆก็เลยนึกอะไรดีๆออกแล้วนะคะ ทุกคนพี่ LUKKY จะมาแกล้งเมินพี่คนนั้นนะคะ ตามคนดูที่เขาขอมานะคะ มีคนดูคนหนึ่งนะคะ ที่เขาขอมาว่าแกล้งเมินแฟนหนึ่งวันหน่อย แล้วก็อยากให้พี่แกล้งพี่คนนั้นด้วยการเมินขอมา ยี่สิบ รอบแล้วนะคะ คือมีคนดูขอมาเยอะมากเลยนะคะ ที่แบบให้พี่ LUKKY แกล้งเมินแฟนนะคะ วันนี้พี่ LUKKY ก็เล่นเกมกับพี่คนนั้นอยู่ดีๆก็เลยแบบอืมได้จังหวะในการแกล้งนะคะ ก็เลยจะมาแกล้งเมินพี่คนนั้นซะหน่อยนะคะ ทุกคนวันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าพี่คนนั้นเขาจะทำตัวยังไงในเมื่อพี่ LUKKY เมินนะคะตั้งแต่กลับมาจากที่บ้านพี่คนนั้นนะคะ พี่ LUKKY ก็ไม่ค่อยจะแบบทำตัวเมินพี่คนนั้นนะคะ วันนี้พี่ LUKKY ก็จะแบบลองเมินพี่คนนั้นซะหน่อยนะคะ ไม่รู้ว่าพี่คนนั้นเขาจะทำตัวยังไงนะคะ ทุกคน <laughs> ก็น่าสนุกอยู่นะอืมอันนี้ก็ไม่ค่อยจะอยากแกล้งเท่าไหร่นะคะ กลัวเสียความรู้สึกนะทุกคนแบบเราตั้งใจแบบจะคุยกับแฟนแต่แฟนไม่สนใจเนี่ยก็น่าน้อยใจนะคะ พี่ LUKKY คนหนึ่งนะคะ ที่แบบขี้น้อยใจมากนะคะ ถ้าแฟนไม่สนใจ <laughs> โอเคงั้นเราก็เริ่มแกล้งพี่คนนั้นกันเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปเล่นโหมดทั่วไปดีกว่านะคะ โหมดแรงเดียว มันจะลบ <laughs> ก็ save แต้มอยู่นะ <laughs> โอเคงั้นไปเล่นโหมดทั่วไปแล้วกันนะคะ ทุกคนโอเคนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาในตัวเกมแล้วนะคะ และเราก็มาเริ่มแกล้งพี่คนนั้นกันเลยนะคะ ทุกคนพี่ LUKKY ก็อยากรู้นะคะ ในเมื่อพี่ LUKKY แกล้งเมินพี่คนนั้น พี่คนนั้นเขาจะทำตัวยังไงนะคะ งั้นเราก็มาฟังเสียงพี่คนนั้นกันเลยนะคะ ทุกคน
ไอตัวลงไหนเนี่ยพาลงหน่อย
เดี๋ยวพี่ LUKKY จะโยนหัวให้คืน
เอ้าบอกให้พาลงไอตัวไม่พาลงเลย คนนั้นยิ่งเล่นในมือถือไม่เป็นนะเนี่ย คนนั้นมาหัดเล่นในมือถือเนี่ย เธอมีคนลง เยอะเลย เธอมีสามคนเธอ เยอะมาก เยอะมาก
ไหนวะ
เยอะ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 สามคนสามคนสามคนอุ้ยเฮ้ยเพิ่งได้ปืน LUKKY LUKKY
ก็มีคน อุ้ย เยอะเลย
ไอตัวไอตัวระวังคน
โอ้ย ตาย
เอาดาวหนึ่ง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 ดาวดาวดาวเอ้าไอตัวเป็นอะไรเนี่ย เอ้าโดนลัดอีกโอ้โดนลัดไอตัว ไอตัวทำไมไอตัวขาอ่อนจังอะโอ้โหไอตัวขาอ่อน ปล่อยให้คนหัดเล่นในมือถือมาแบก ไม่ไหวเลยโอ้ไอตัวนะเอ้ยเอ้ยมีครับ นี่ นี่ นี่นี่โอ้อีกนิดเดียวเดียวไม่ดาวเฮ้ยโอ้
อืม หนังน่ารักมากทุกคนดูดิ ยังไม่รู้ตัวนะเนี่ยว่าเราแกล้งอ่ะ
ไอตัว โอ้ดูดิตายแล้วก็เงียบอ่ะหัวร้อนปะเนี่ย
ไม่ได้หัวร้อนแค่แกล้งเมินเฉยๆ
โอ้ยไอตัวเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 เขาสี่ร้อยเหรียญแล้วทำไมไอตัวเงียบอ่ะ อืมไอตัวจะเปิดไมค์ไหมไอตัวไม่เปิดไมค์เขาไม่ชุบนะ
อะไรเนี่ยทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะจะซุปดีๆหรือเปล่าเนี่ยจะซุปเปล่าวะ
อืมหรือไม่ว่างอ่ะไม่ว่างหรอเสียงดังหรือเปล่าจะชุบดีไหมนะ เออชุบดีกว่าไหมโอเค โอ้ไอตัวทำไมเงียบอ่ะเมื่อกี้ยังคุยกันดีๆอยู่เลยไอตัวเป็นอะไรหรือเปล่า เฮ้ยไอตัวมีคนไอตัวถ้าข้าเกิดว่าเขาตายไอตัวชุบเขาด้วยนะ เพราะว่าเขาเล่นไม่เก่ง
ไม่ อุ๊ย
เอ้ยนี่ไง <laughs> ยิงใครยิงใครยิงใครโอ้ไอตัวเมื่อกี้มันยิงตูดไอตัวน่ะไอตัวไม่รู้เรื่องอะไรเลยโดนยิงตูด ไอตัว ไอตัวจ๋าไอตัวเปิดไมค์ได้ไหมครับไอตัวเอาของไหมไอตัวมาเอาของกับเขานี่มาเขามียาให้ด้วยเอาไหมอันนี้อ่ะมาเอายา อันนี้นี่มาเอา อันนี้ตรงนี้ อันนี้ยาสี่กล่องเลยไอตัว มาเอายาเนี่ยนอนจะให้ยาไอตัวด้วยไอตัวมาเอายากับนอนไอตัวไอตัวครับนี่อะยายา ตรงนี้นี่เยอะมากเลยมีหกกล่องเอ้าทำไมไม่เก็บมาไอตัวปิดไมค์ทำไมเนี่ยไอตัวปิดไมค์หรือเปล่า ทำไมไอตัวไม่เก็บของไอตัวปิดไมค์นอนทำไมไอตัวปิดลำโพงด้วยปะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เปิดไว้ด้วยทุกคน
อืมเปิดไมค์
ไปข้างหน้ามี
ไม่มีคน ตายเรียบร้อยเป็นไงล่ะเล่นในมือถือแล้วเนี่ยมือใหม่มือใหม่มือใหม่เป็นไงเขาเล่นเก่งปะไอตัวขอเสียงหน่อย
ขนาดหัดเล่นนำมือถือนะนี่ทุกคนพี่ LUKKY ยังยิงไม่ทันสักตัวเลย ดูดิพี่ LUKKY ยังไม่ได้คิวเลยทุกคน
เอ้ยระเบิดใครวะเฮ้ย ระเบิดเดี๋ยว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 ทำไมโวยวายวะ แต่ว่าเขาโวยวายปะนี่อยู่ตรงไหนวะเมื่อกี้เมื่อกี้ยังเฮ้ยนี่นี่ไงนี่ไงกระโดดลงแล้ว
ไหนวะ
ดาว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  ดาวไปหนึ่งดาวไปหนึ่งดาวไปหนึ่ง มีมีมีเพื่อนเขาด้วยมีเพื่อนเขาด้วยฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ตายเรียบร้อย
โอ้
ไงเขาเล่นเก่งปะเล่นในมือถืออะขอเสียงหน่อยถ้าเกิดว่าเขาเล่นเก่งให้กดเยี่ยมเลย
ไม่ไม่กดหรอกยังไงก็ไม่กดแกล้งเมินอยู่ โอ้ยใครยิงอ่ะใครวะ
เขารู้หน้าไว้ตัวเปิดไมค์ไม่ได้อ่ะไอ้ตัวก็กดเยี่ยมเลยก็ได้ไอ้ตัวไม่ว่างเปิดไมค์หรือเปล่าไอ้ตัวที่บ้านเสียงดังหรือเปล่าใช่ไหม หรือว่าแบบยังไงอ่ะไม่อยากคุยกับเขาไอ้ตัวขา ไอ้ตัว ไอ้ตัวเป็นอะไรวะเฮ้ยเมื่อกี้คุยกันดีๆอยู่เลยไอ้ตัวกินเห็ดไหมไอ้ตัวนี้มาอ่าเขาช่วยกินอ่านี่เอ้า
ทุกคนพี่ LUKKY อดขำไม่ไหวแล้วทุกคนพี่ LUKKY ขำที่พี่คนนั้นเขาพูดคนเดียวแล้วเขาก็ไม่สงสัยด้วยนะว่าพี่ LUKKY แกล้งอ่ะโอ้ยสงสัยนางโดนยิงอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเปิดไมค์ฟังเสียงนางแล้วกัน
เมื่อเมื่อกี้มันอะ
อุ๊ย
เดี๋ยวโอ้ยังพูดไม่จบเลยไอ้ตัวให้เขาพูดจบสักคำหน่อยดิไอ้ตัวค่อยดาว นี่เป็นไงสเต็ปไอ้วอลเขาตึงปะ เรียบร้อยตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งตัวแล้วเอาอะไรเอายาเหรออ่านี่นี่อ่ะเขามียาให้ด้วยอ่ะตรงนี้อ่ะ
วิ่งหนีสิคะทุกคน
ไอตัวมาเอายา ไอตัวนะให้ตัววิ่งไปเขาไม่ชุบไอตัวแน่ให้ตัวตายเขาไม่ชุบเลย ไอตัวนะปิดไมค์นอนปิดไมค์ทำไม อืมเปิดไมค์เปิดไมค์เขาบอกอยู่ว่าเปิดไมค์ด้วยไม่ใช่บอกว่าอยากกินกล้วยนะเขาบอกว่าเปิดไมค์ด้วย ถ้าอยากกินกล้วยก็จะอีกแบบหนึ่ง
<laughs> อุ้ยทุกคนมีคนอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเข้าติด เอาดาวทุกคนพี่ LUKKY ดาวดูดิยิง เอ็ม เจ็ดเก้า โดนโคโน่มันเต็มเต็มเลยอ่ะตายเลยอ่ะเรามาดูพี่คนนั้นเล่นกันทุกคนดูดิ อย่างจังหวะนี้คนนั้นหัดเล่นในมือถืออ่ะเอาดิค่ะอ่ะยังไงยังไงทุกคนยังไงอ่ะอะไรเนี่ย เสร็จเอาใครจะชนะอุ้ยอุ้ยอ้าวทุกคนดาวให้ด้วยดูดิเออเก่งอยู่นะขนาดหัดเล่นนะมือถือนะเนี่ยทุกคนยังเก่งขนาดนี้ถ้าหัดเล่นไปนานๆนี่คงเก่งกว่าพี่ LUKKY แน่นอนเลยทุกคนว่าปะ <laughs> อุ้ยมีคนอยู่ด้านหลังอุ้ยเอาไง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ว้ายเมื่อกี้ใช้สมาธิเลย ไปแล้วจ้า <laughs> ไปแล้วจ้า เดี๋ยวแล้วชุบก่อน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  นี่ไงเป็นไงล่ะเรามีตัวช่วยเว้ยช่วยเรายิงเมื่อกี้อ่ะนายไงวิ่งไปข้างแล้วเดี๋ยวหนึ่งชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน เอ้ยชุบขึ้นมาแล้วหายห่วงได้เลยครับเมื่อกี้มีตัวแบกอยู่เมื่อกี้ไม่ต้องห่วงคนนั้นแบกถึงแม้ว่าจะเล่นในโทรศัพท์แต่คนนั้นก็ยังตึงเหมือนเดิมนั่นแหละเพราะคนนั้นมันโนหนึ่ง ไอตัวอยู่กับเขามีคนด้วย ไอตัวช่วยเขาหน่อยดี ตัวน้องจะเข้าวงไม่ได้นะเนี่ย
ทำเสียงอ้อนแล้วทุกคน
<laughs> แล้วพี่มันตึงอยู่แล้วครับ ถึงแม้ว่าจะเล่นในมือถือแต่พี่ก็ตึงอะครับ ขี้โม้ด้วย <laughs> ขี้โม้โนหนึ่ง <laughs> ไอตัวเอ้าตายอีกแล้วไอตัวเป็นอะโอ้ยตัวไหนตัวขาอ่อนมาสามรอบแล้วเปิดไม้เปิดไม้ไอตัวเปิดไม้
ทุกคนนางกดให้เปิดไมค์รัวๆเลยดูดิเอาจริงๆนะขนาดคนนั้นเขาหัดเล่นในมือถือนะทุกคนพี่คนนั้นยังได้ตั้งหกคิวดูดิเชื่อไหมพี่ LUKKY ยังไม่ได้สักคิวเลย
ไอตัวจ๋าปิดไม้น้องทำไมโอ้โหเลื่อนแล้วสิ very good very good มากๆเลยโอ้ยเนาะก็เพราะว่าเล่นในมือถือนี่แหละ แต่ละจ้าวิ่งไปแล้วเดี๋ยวเขาไปชุบนะไอตัว ไม่ต้องห่วง อ่ะไม่เห็นแล้ว ไม่รู้วิ่งไปไหนแล้วน่าจะหลุดสโคปแล้วมั้ง เป็นไงไอตัวอันนี้ขนาดในมือถือแล้วเนี่ยหกคิวเลยนะเนี่ย สุดยอดปะล่ะ แป๊บนึงนะซ่อมเกาะก่อนไอ้ตัวไอ้ตัวจะเปิดใหม่ไหมไอ้ตัวไม่เปิดใหม่เขาไม่ชุบนะจะเปิดใหม่ไหมเปิดไหม
ทุกคนยังไงพี่ LUKKY ก็จะไม่เปิดไมค์นะคะทุกคน ทุกคนคิดว่าพี่คนนั้นเขาจะงอนไหมว่า คงไม่งอนหรอกมั้ง <laughs> อ้าวนางยังไม่ชุบอีกทุกคน เดี๋ยวเราไปฟังเสียงนางก่อน ทำไมนางยังไม่ชุบเนี่ย
อืมอ๋อวงมาเฉยหรอกถ้าวงไม่มานี่เขาไม่ชุบอ่ะเขาพูดจริงอันนี้วงมาเขาเลยชุบเขากลัวเขาตายเฉยๆหรอก
โอ้โห วงไม่มาก็เลยไม่ซุบว่างั้นร้ายนะเรา เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวก็งอนจริงนะเนี่ย
ไอ้ตัวมีคนดักหน้าวงนอนด้วยอ่ะนอนเข้าวงไม่ได้นะนี่อ่ะ ไอ้ตัวนอนเข้าวงไม่ได้อ่ะ
พูดซะน่าสงสารเลยทุกคน
ไอ้ตัวนอนเข้าวงไม่ได้มีคนดักหน้าวง
ทำไมเงียบ เมื่อกี้ยังบ่นอยู่เลยทุกคน สงสัยเริ่มน้อยแล้วมั้ง <laughs> เหมือนพี่ LUKKY มาเล่นอยู่คนเดียวทุกคนแบบไม่สนใจเลยอะ
ไปแล้วจ้าเข้าวงแล้วจ้า
ยังอยู่ยังอยู่
เข้าวงแล้วเข้าวงแล้วจ้า เมื่อกี้ต้องใช้สมาธิไงเราต้องเงียบเอาไว้ถ้าเกิดว่าเราพูดเนี่ยศัตรูจะได้ยินไงเราต้องเงียบ
พูดเหมือนได้ยินเสียงเราทุกคน หรือว่าไม่บั๊กหรอ ฮัลโหล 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 ไอตัว อ้าว ก็ไม่ได้บั๊กนี่ พูดเหมือนได้ยินเลย โอ๊ยโอ๊ย
เอ้า
พูดอีกแล้ว
ขาอ่อนอีกแล้ว ไอ้ตัวน่ะไอ้ตัวขาอ่อนตลอดเลยไอ้ตัวทิ้งน้อนเอาไว้คนเดียวตลอดเลยอ่ะ ไอ้ตัวน่ะไอ้ตัวไม่สงสารน้อนเลยไอ้ตัวทิ้งน้อนเอาไว้ตลอดดูดิน้อนให้อยู่คนเดียวอีกแล้วเหรียญน้อนมีพันเหรียญเลยแต่ว่าไม่สามารถชุบได้ตัวน้อนชุบไอ้ตัวไม่ได้อะทำไงทีเนี้ย ใส่เอวเงียบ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  <laughs> ไม่เปิดไมค์เหรอเราอ่ะฮะไม่เปิดไมค์เหรอนี่ต้องเจอ เงียบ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  <laughs> หัวแตกหัวแตกหัวแตกตาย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 จะหัวแตก
นี่แหละค่ะทุกคน พี่คนนั้นโคตรติ๊งตองเลย
เฮ้ยมีคนบนบ้านด้วยอ่ะไอ้ตัวไอ้ตัวเงียบมานานแล้วนะ
นั่นมีการบอกรับเปิดไมค์ด้วย
ไอ้ตัว
นั่น
ไอ้ตัวเราไม่เปิดไมค์อ่ะเราไม่เปิดไมค์คุยอ่ะเห็นปะเงียบไปเลยอ่ะ ดูดิไอ้พูดคนเดียวอ่ะไม่เป็นไรเราพูดคนเดียวก็ได้เราเก่งอยู่แล้วอ่ะ ก็แบบสามารถคุยคนเดียวได้ด้วยอ่ะ
โอ้
โอ้ยาหมดแล้ว เอามันเพื่อนเอามันเอามันใช่ใช่นี่แหละมันยิงเรามันยิงเรามันยิงเราเอามันเอามันเอามันเพื่อน
เอายังไงทีนี้จะตายหรือเปล่า อู้สองตัวเลย เรามานั่งดูคน บ่นคนเดียวกัน
ดาวหนึ่ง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 ดาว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 
ตะโกนทีนี่พี่ LUKKY ตกใจเลย
ดาวหนึ่งแล้วดาวหนึ่งเอ้า โดนลัด นี่ร้านเราเหรอเราอะฮะร้านหล่อเราอะอ่าเป็นไงล่ะตายไปดิกลายเป็นกล่องเลยดิเราอะ โอ้โหตั้งวอลไปเกินเพื่อนเอ้ยตั้งช้าๆหน่อยก็ได้หรอมันไม่ไปไหนหรอกไอ้วอนะ
เฮ้ยทุกคนมีคนอยู่ด้านบน เอาไงดี อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระโดดยิงว่ะ
ฉันไม่ตาย
โหเลือดก็ไม่มีทุกคนจังหวะนี้เอายังไง จะได้ที่หนึ่งไหมนะ เอาไง
เฮ้ยเพื่อน
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เดี๋ยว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 เอ้าลงมาที่เดียวกันทำไมวะเนี่ยโอ้ลงคนละที่ก็ได้
โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่ LUKKY จะลองเตะพี่คนนั้นออกจากตี้นะคะทุกคนพี่ LUKKY ก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ ว่าพี่คนนั้นเขาจะงอนพี่ LUKKY หรือเปล่าทุกคนดูดิรู้สึกเหมือนว่าพี่คนนั้นเขาไม่งอนเลยทุกคน
ไอ้ตัวเกือบได้ที่หนึ่งเลยเมื่อกี้อะ
นี่ทุกคนก็เตะไปเลยสิคะ ไม่งอนก็ให้มันรู้ไปนะคะเฮ้ยทุกคนพี่คนนั้นขอเข้ามา ยังไงยังไงพี่ LUKKY ต้องกดปฏิเสธไปก่อนนะคะทุกคนแบบทำตัวไม่สนใจอ่ะเออกดปฏิเสธไปรัวๆเลยนี่นี่นี่ ไอตัวทุกคนพี่คนนั้นทักมาอุ้ยมีกดด้วยทุกคน ทำปิดห้องเป็นส่วนตัวด้วยนี่ ไม่ต้องรับใครด้วยยังไงยังพิมพ์อะไรมาอีกอะเตะทำไม สรุยนอนร้องไห้แล้วทุกคนไอตัวดูดิทักมารัวๆเลยไอตัวอยู่กับใคร <laughs> ก็อยู่คนเดียวอะค่ะโคนัน เป็นอะไร เฮ้ยทุกคนนั่นไงพี่ LUKKY ว่าแล้วอะอีกไม่นานพี่คนนั้นต้องโทรมาแน่ๆ อ่าจะรับสายดีไหมนะ อืมโอเคงั้นรับสายละกันทุกคนพี่ LUKKY ต้องเฉลยแล้วแหละเดี๋ยวพี่คนนั้นงอน
ไอ้ตัวไอ้ตัวเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไรไอตัวเป็นไร
ไอ้ตัวเตะเขาออกห้องทำไมอ่ะทำไมถึงเตะเขาออกห้องตัวเขาบอกเราไอ้ตัวตัวเตะเขาออกห้องทำไมไอ้ตัวถึงแบบไม่เปิดไมค์คุยกับเขาอ่ะไอ้ตัวอยู่กับใครอ่ะ
ไม่ได้อยู่กับใครมานี่ค่ะวันนี้จะพูดอะไรให้ฟังเนี่ย
อืมไม่งอนไม่หรอก
เอางอนอะไร
ก็ไอ้ตัวเตะเขาออกห้องอ่ะแล้วไอ้ตัวก็ปิดเป็นส่วนตัวด้วย
<laughs> เขาก็อยู่คนเดียวและที่เขาแบบไม่พูดกับไอตัวแล้วก็เตะไอตัวคือเขาแกล้งไอตัวเฉยๆ
หรออ่ายังยังปิดส่วนตัวอีกอยู่เลยเนี่ย
โอเคโอเคเดี๋ยวเขาเชิญเดี๋ยว
เนาะ
เอานั้นเป็นไร
ก็ไอ้ตัวไม่คุยกับน้องอ่ะปล่อยให้น้องคุยคนเดียวอ่ะ
แต่เขาก็ฟังอยู่นะ
ก็ไอ้ตัวฟังน่ะแต่ไอ้ตัวน่ะอืมตัวไม่คุยกับน้องน่ะเขาบอกให้เปิดไมค์อ่ะเปิดไมค์ด้วยเปิดไมค์ด้วยเปิดไมค์ด้วยอยู่นั่นน่ะไอ้ตัวไม่เปิดไมค์อ่ะทำไมไอ้ตัวถึงไม่เปิด
ทำไมไอ้ตัวงอนเขาเหรอ
อืมก็อยากงอนอืม
เอาไม่งอนนะ คือเขามาแกล้งไอ้ตัวเฉยๆ ไอ้ตัวก็น่าจะรู้นะ ถ้าเขามาแกล้งเขาต้องทำคลิปด้วย
แกล้งอะไรอ่ะ
ก็แกล้งไม่สนใจไอ้ตัวไง คนดูเขาขอมา แล้วก็มีคนดูเขาบอกว่าขอมาตั้งยี่สิบรอบแล้วพี่ LUKKY ไม่ทำให้สักทีอ่ะ วันนี้ก็เลยจัดให้เลย
ทำไมไม่บอกกันบอกกันก่อนล่วงหน้าก็ได้ว่าเออเราจะแกล้งนะวันเนี้ย
บอกไม่ได้
ไม่มันต้องบอกได้เพราะว่าสมัยนี้มันพัฒนาขึ้นมาแล้วมันเจริญก้าวหน้าแล้วเราต้องมีอะไรต้องบอกกันล่วงหน้านะ
แกล้งกันก็บอกกันล่วงหน้า ตลกนะไอ้ตัว โอเคไอ้ตัวเขาจะปิดคลิปแล้ว ไอ้ตัวไม่ปิดคลิปให้เขาด้วยหรอ ช่วงนี้ไม่เห็นไอ้ตัวปิดคลิปให้ LUKKY เลย
จะปิดคลิปได้ไงล่ะก็ไอตัวไม่ค่อยลงคลิปอะช่วงเนี้ย
เออปิดให้เขาหน่อยอะ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเขาปิดคลิปให้ครับโอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้พี่ LUKKY กับพี่โคนันก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับผมโอเคครับ LUKKY เจอกันแน่คลิปต่อไปเนี่ย
อืมไม่ได้
ไม่เดี๋ยวคนนั้นแกล้งคืน
ไม่ โอเคทุกคนไปแล้วเดี๋ยวตอนนี้ก็ฝนตกหนักมากแล้วไม่เอาไม่เอาไม่ให้แกล้งนะ
ไม่แกล้ง